สวัสดีค่ะ ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ของคนที่เคยเป็นริดสีดวงมาก่อนนะคะ จุดเริ่มต้นของการเป็นริดสีดวงเนี่ยก็คือเกิดจากการที่ เรามีวิถีชีวิตที่เร่งรีบในตอนเช้า ต้องรีบออกไปทำงาน ทำให้ไม่มีเวลาที่จะขับถ่ายนะคะ แล้วก็ทำให้มีอาการท้องผูกเรื้อรัง แล้วในระหว่างวันเนี่ยก็ไม่ค่อยทานน้ำค่ะ ทำให้ เวลาที่เราขับถ่ายมาแต่ละทีก็ทำให้อุจจาระแข็งนะคะ แล้ว วิถีชีวิตของเรามันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วเวลาที่ได้มีโอกาสเข้าห้องน้ำเนี่ยก็คือจะนั่งนาน นั่งนานไม่พอก็คือเบ่งแรงด้วย แต่ว่ามันก็มันก็รู้สึกว่ามันขับถ่ายยากนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีอาการที่ มีเลือด ซึมออกมาในขณะที่ขับถ่ายนะคะ แล้วก็จะเริ่มปวดบริเวณทวาร เวลาเรานั่ง นั่งทำงานหรือว่า นั่งถ่ายก็จะเริ่มรู้สึกรู้สึกปวดปวดบริเวณตรงตรงช่วงทวารนะคะ หลังจากที่มีเลือดปนออกมาในเวลาที่เราถ่ายเนี่ยมันมันก็เป็นนานๆครั้งนะคะ แล้วเราก็สังเกตว่าอุจจาระของเราเนี่ยมันมีรูปทรงที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ มันจะเป็นแบบเม็ดเล็กๆนะคะ เราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามัน มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ แล้วก็เวลาที่เราถ่ายมันรู้สึกเหมือนมันถ่ายไม่สุดนะคะ มันรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรค้างอยู่ข้างในนะคะ แต่เราก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ ทิ้งทิ้งมาจนหลายปีค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็สังเกตได้ว่าบริเวณทวารเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นก้อน เป็นก้อนเนื้อยื่นออกมาตรงขอบทวารนะคะ สามารถที่จะคลำได้ ช่วงแรกๆเราก็ไม่ค่อยสนใจว่าเออมันเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็ปล่อยมันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ แต่ว่าพอไปเรื่อยๆก็สังเกตว่าไอ้ก้อนที่มันยื่นออกมาค่ะ มันค่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีอาการอักเสบบวมนะคะ รู้สึกว่ามันมันทรมานนะคะ เวลาที่เราจะขับถ่ายมันรู้สึกว่ามันเจ็บกว่าเดิม ยิ่งทำให้เราถ่ายยากขึ้นกว่าเดิมค่ะ หลังจากที่เรามีติ่งเนื้อยื่นออกมาตรงนอกทวารเนี่ย เมื่อมันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็อักเสบ หลังๆมาก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตยากขึ้น คือมันปวดมาก มัน มันนอนไม่ได้เลย แล้วก็จนแฟนเนี่ยต้องไปหายาเหน็บ มาซื้อมาให้ แล้วก็เอามาใช้ ก็ไม่รู้สึกดีขึ้น นะคะ แล้วก็ พยายามทานเป็นพวกยาระบาย แต่ว่ามัน มันก็ยิ่งหนักขึ้นนะคะ เพราะเหมือนเรายิ่งถ่ายออกมากจากยาระบายเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้บริเวณทวารน่ะมันอักเสบมากขึ้น แล้วก็ไอ้ตัวที่มันอักเสบอ่ะ เราก็จะแก้โดยการเอานิ้วเนี่ยพยายามดัน ดันมันให้มันกลับเข้าไป ถ้ามันดันกลับเข้าไปได้มันก็ มันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น นะคะ แล้วก็ แต่ว่ามันก็เป็นอีกไอ้ส่วนที่ดันออกเลยสักพักมันก็ยื่นออกมาอีกนะคะจนไม่ไหวละ ก็เลยไปหาคุณหมอ ก็คุณหมอก็ตรวจนะคะใช้เป็นเหมือนปากเป็ดนะคะแหย่เข้าไปที่ที่ทวารแล้วก็ เปิดดูแล้วก็คุณหมอก็ใช้กล้องส่องดูก็พบว่าเราเป็นริดสีดวงแบบเป็นระยะที่สี่แล้วก็คือเป็นระยะที่มันยื่นออกมาตรงนอกทวารนะคะก็คุณหมอก็บอกว่าให้รีบรักษาเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะ ไปเป็นโรคที่เป็นโรคที่น่ากลัวมากขึ้นค่ะ คุณหมอก็ให้ยามานะคะก็ทานอยู่ต่อเนื่องประมาณหนึ่งเดือนก็รู้สึกว่ามันก็ทุเลาลงนะคะมันก็หายปวด ลงแต่ว่าไออาการของติ่งเนื้อที่มันยื่นออกมาตรงขอบทวารเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ค่ะก็จนเพื่อนนะคะแนะนำให้ทานแสงจันทร์นะคะเป็น เอ่อเป็นเป็นแบบนี้ค่ะตัวแสงจันทร์นะคะก็จะเป็นแบบกล่องแบบนี้แล้วก็ในกล่องจะมีสามสิบแคปซูลนะคะก็ลองทานตามเพื่อนประมาณทานต่อเนื่องประมาณสองเดือนนะคะรู้สึกว่า ส่วนที่มันยื่นออกมา ก้อนเนื้อที่มันยื่นออกมาตรงขอบทวารมันค่อยๆยุบลงยุบลงเรื่อยๆแล้วก็อาการปวดเนี่ยไม่มีเลยคือไม่อักเสบเลยแล้วก็ขับถ่ายง่ายขึ้นเวลาที่เราไปนั่งเนี่ยก็มันไม่ต้องนั่งนานเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้แล้วก็คือขับถ่ายง่ายมากนะคะอุจจาระนิ่มลงค่ะแล้วก็ที่ที่ชอบที่สุดก็คือมันหัวริดสีดวงมันค่อยๆยุบลงแล้วเราไม่ต้องผ่าตัดนะคะปัจจุบันนี้ก็ทานมาเข้าเดือนที่สามแล้วนะคะถือว่ายุบลงหมดแล้วแต่ว่ากำลังทานอยู่เพื่อให้มัน ป้องกันไม่ให้มันกลับมาเป็นซ้ำนะคะก็ขอบคุณแสงจันทร์นะคะผลิตภัณฑ์ดีๆที่ช่วยดูแล แล้วก็ทำให้ชีวิตกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหา ตัวช่วยที่ดูแลอาการริดสีดวงทวารอยู่แนะนำเลยนะคะแสงจันทร์ค่ะตัวนี้เลยนี่